โอ้ยเกลือ ไม่เห็นจะโป๊เลย ใครว่าโป๊บอกโป๊ตรงไหนฮะ อยากจะรู้เนี่ยเนี่ยมันโป๊ตรงไหนมันโป๊ตรงไหนมันโป๊ตรงไหนฮะ ฮะ ฮะโป๊ตรงไหน ของขึ้น ก็อากาศมันร้อนน่ะก็แต่งตัวชิวๆอย่างเงี้ยแหละเออ ไม่เห็นจะโป๊เลย โป๊ตรงไหนยะฉันอยากจะรู้นะโอ้ ก็แค่ แต่งตัวแบบนี้เพื่อสงเคราะห์คนเป็นโสดเออ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> รู้เปล่าการแต่งตัวแบบนี้ จุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือคนที่ไม่มีแฟนเพื่อช่วยเหลือคนโสด โป๊ตรงไหน บอกมาสิอย่าอย่าอย่านะ อย่ามาหาว่าฉันกัดนะฉันรู้นะ ว่าด่าฉันว่าฉันกัดน่ะหล่อนนะกัดฉันก่อน โป๊ตรงไหนเนี่ยมันโป๊ตรงไหน ฉันแค่แต่งตัวอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือคนโสด มาช่วยเหลือคนไม่มีแฟน แน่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 อย่าหาว่าฉันแต่งตัวโป๊นะจ๊ะ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าน่ารักเซ็กซี่ นะ นี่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 อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่โป๊ เข้าใจไหม โป๊ตรงไหนพูดเม้นมาโป๊ตรงไหน อยากจะถามนะสิว่านมเนี่ยทำโรงพยาบาลไหน ทำที่เมืองไทยนี่แหละห้าหมื่นหก สองร้อยยี่สิบซีซีเล็กๆไม่ใหญ่มากกำลังดีกำลังพอดีตัวเออ เข้าใจเปล่า ไซส์สามสิบสอง C C เนี่ย C C วิตามินซีอ่ะเข้าใจเปล่า เออไม่โป๊ยังไงก็ไม่โป๊ เนี่ยเรียบร้อยที่สุดแล้วเออ บอกไม่ได้หรอกนะว่าโรงพยาบาลไหนเพราะว่าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เออถ้าเขาจ้างมาแล้วเดี๋ยวจะบอกเข้าใจเปล่า แต่ขอย้ำอีกทีนะว่าไม่โป๊ยังไงมันก็ไม่โป๊ เข้าใจไหม หน่อย กัดอะไรหล่อนนะกัดฉันก่อนเข้าใจเปล่า แหม ไม่ต้องมากัดฉันเลยนะว่ามันโป๊หล่อนนะกัดฉันก่อนมันตั้งแต่แรกฉันบอกแล้วว่ามันไม่โป๊มันไม่โป๊ฉันแต่งตัวอย่างนี้ให้น่ารักเซ็กซี่มาเพื่อช่วยเหลือคนโสดช่วยสังเคราะห์คนที่มีปัญหาด้านเพศเข้าใจเปล่าอีอาอีอาอาอีอา อืมใครจะยังไงก็ช่างอ่ะดูใกล้ๆ โป๊ตรงไหนอะ ไม่โป๊ โอ้ เนี่ยดูสิเนี่ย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  โอ้ ทำมาแต่ตอนอายุยี่สิบเจ็ดตอนนี้อายุสี่สิบ หน้าเด็กเนี่ยหน้าเด็กเข้าใจไหมโอ้ หล่อนนะกัดฉันก่อนว่ามันเนี่ยเนี่ยมันไม่โป๊นะเข้าใจไหม ใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ปล่อยผ่านนะจ๊ะใครคอมเมนต์ใครคอมเมนต์แบบขี้เคี้ยขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะโดนอีกใครดู ก็บอกแล้วว่าแต่งตัวแบบนี้เพื่อมาช่วยคนโสด พูดอีกกี่ทีฉันก็อยากจะบอกว่าฉันแต่งตัวแบบนี้เพื่อมาช่วยคนโสด ช่วยช่วยเหลือคนที่ไม่มีแฟน อุบาท ใครไปกัดหล่อน โอเคแค่นี้นะ มีออกเว็บแคมที่แคมที่ที่ที่ Camfrog เออ จิกผู้ชายก่อนไปช่วยเหลือคนโสดก่อนแค่นี้นะจบุจบุยศชาอ่ะดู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 ใกล้ๆบอกอีกทีนะว่าขอย้ำอีกทีนะว่ามันไม่โป๊นี่คือไม่โป๊นะจ๊ะ